นี่คือการเผชิญหน้ากับจระเข้ของเหล่าผู้คนที่ถูกบันทึกภาพไว้ได้ ซึ่งมันอาจทำให้คุณคาดไม่ถึง 7. เช้าในวันที่อากาศสดใส ชายคนหนึ่งพายเรือคายักล่องไปตามแม่น้ำในนอร์ทแคโรไลนาประเทศสหรัฐอเมริกา เขากำลังเพลิดเพลินไปกับการพายเรือไปในแม่น้ำ โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังเข้ามาในอาณาเขตและตกเป็นเป้าหมายของจระเข้ผู้หิวโหย แม้ว่าเขาจะได้ยินเสียงที่ผิดปกติบริเวณริมน้ำ เขาหันกลับไปมองครู่หนึ่ง แต่ไม่ได้คิดอะไรไปมากกว่านั้น และพายเรือต่อไป สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้อาจทำให้คุณช็อกได้ จระเข้พุ่งเข้ามาจู่โจมเขา แต่โชคดีที่เขาอยู่ใกล้กิ่งไม้ใหญ่ ทำให้เขาสามารถพลิกเรือกลับขึ้นมาได้ทันที เขาใช้เวลาครู่หนึ่งในการตั้งสติ และพายเรือออกจากจุดเกิดเหตุอย่างเร็วที่สุด 6. ชายชาวฟลอริดา ยืนตกปลาอยู่ริมน้ำในยามเย็น แต่จู่ๆเขาก็ต้องถอยห่างออกจากริมน้ำอย่างรวดเร็ว เพราะเขาเห็นจระเข้ขนาดใหญ่กำลังมุ่งตรงเข้ามา
Oh, Jesus Christ. Gotta be careful here.
เขากำลังพยายามถอยห่างจากนักล่าสุดอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามา เขาหันหลังวิ่งและล้มลง แต่โชคดีที่เขาลุกขึ้นมาได้ทันท่วงที เขาพยายามไล่จระเข้ตัวนี้ให้กลับไป แต่มันไม่ได้ผลนัก
Get back.
จากนั้นเขาก็ทำสิ่งที่ค่อนข้างน่าหวาดเสียว เขาเดินกลับไปหาจระเข้ แต่โชคดีที่จระเข้กลับลงไปในแม่น้ำแล้ว ซึ่งถ้าหากเขาไม่ระวัง นี่อาจเป็นการตกปลาครั้งสุดท้ายของเขาก็เป็นได้ 5. จอห์นเมสลินและคาเมรอนลูกชายของเขากำลังตกปลาอยู่ริมสระในหมู่บ้าน เขากำลังสนุกสนานกับการตกปลา เมื่อคาเมรอนตกปลาตัวแรกของวันได้ เขาดีใจและตื่นเต้นกับปลาที่ตกได้นี้ แต่ในขณะเดียวกันนั่นเอง ได้มีบางสิ่งในน้ำกำลังเคลื่อนที่เข้ามาหาพวกเขา
And so it's heavy.
โชคดีที่คาเมรอนหันกลับไปเห็น และขึ้นมาในจุดที่ปลอดภัยได้ทันท่วงที 4. ช่วงสายของเช้าวันหนึ่ง ชายชาวฟลอริดาได้พบเข้ากับจระเข้ขนาดใหญ่ ซึ่งมันมีท่าทีที่ดูไม่เป็นมิตรมากนัก เมื่อเขาหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย เขาอยู่ห่างจากมันพอสมควร แต่หลังจากนั้นเรือได้ค่อยๆลอยเข้าไปใกล้มัน ซึ่งทำให้เขาเริ่มกังวลถึงความไม่ปลอดภัย
And I drifted over a shadow right here. I'll show you what it is.
This is about a 7 or 8 foot alligator that I'm actually about to drift right over, and it's pretty scary.
แต่ในขณะเดียวกันจระเข้ตัวนี้ก็ค่อยๆถอยห่างออกไป จากนั้นเขาปล่อยให้เรือลอยข้ามจระเข้ไปอย่างลุ้นระทึก แต่โชคดีที่จระเข้ตัวนี้รักสงบและไม่สนใจมนุษย์มากนัก ไม่เช่นนั้นอาจมีเหตุการณ์ลุ้นระทึกเกิดขึ้นได้ 3. ชายสองคนนี้พยายามจับลูกจระเข้ในสระน้ำเพื่อมาศึกษา แต่พวกเขาโชคไม่ดีนัก เพราะแม่จระเข้ก็อยู่ในสระน้ำแห่งนี้เช่นกัน ชายคนหนึ่งได้เดินไปที่ริมสระและใช้ตะข่ายจับลูกจระเข้ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เขาพยายามจับลูกจระเข้เพื่อมาโชว์กล้อง แต่ก็เกิดเหตุการณ์สุดระทึกขึ้น เขาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และคำนึงถึงความไม่ปลอดภัยเกี่ยวกับภารกิจนี้ นั่นทำให้ทั้งสองคนตัดสินใจที่จะเก็บอุปกรณ์ทั้งหมด และออกไปจากพื้นที่นั้นอย่างรวดเร็ว 2. ชายชาวออสเตรเลียสองคนได้ไปเล่นน้ำในแม่น้ำที่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศออสเตรเลีย เขาโดดน้ำด้วยการโหนเชือกและเหวี่ยงตัวเองลงไปในแม่น้ำ ในระหว่างที่กำลังเล่นน้ำอย่างสนุกสนานนั้น ก็ได้มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น โชคดีที่จระเข้จู่โจมพลาดไปอย่างน่าตกใจ ด้วยสัญชาตญาณการเอาตัวรอด ชายคนนี้จึงว่ายน้ำกลับเข้าฝั่งทันที และขึ้นมาจากน้ำได้อย่างปลอดภัย 1. ในแอฟริกาตอนใต้ อัลเบอร์ตัสกับเพื่อนได้ล่องเรือไปในแม่น้ำโอวังโก เพื่อท่องเที่ยวและสำรวจธรรมชาติ แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับจระเข้เจ้าถิ่น เพื่อนคนหนึ่งได้ถ่ายวิดีโอไว้อย่างลุ้นระทึก ซึ่งถ่ายเห็นหัวจระเข้ขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมาจากน้ำ เมื่อเขาซูมเข้าไปเพื่อจับภาพ จู่ๆมันก็หายไปในน้ำ
It's coming this way.
กล้องหยุดบันทึกภาพไป และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น เป็นเรื่องที่ยากจะคาดเดา รู้หรือไม่ คริส คือจระเข้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยพบเจอ มันมีความยาวของลำตัวกว่า 8.63 เมตร ซึ่งจับได้ในเดือนกรกฎาคมปี 1957 ที่ควีนแลนด์ประเทศออสเตรเลีย โลกใบนี้มักมีสิ่งที่เราคาดไม่ถึงอยู่เสมอ ซึ่งคุณลองจินตนาการดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากยุงทั้งหมดหายไปจากโลกใบนี้